เดี๋ยววันนี้นะฮะเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า Pajero Sport สีขาวมุกคันนี้เป็นรุ่นไหนปีอะไรนะครับใครที่ว่าเพิ่งเคยดู Pajero เป็นคลิปแรกๆนะครับหรือกำลังหาข้อมูลอยู่เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนความรู้สเปครถกันดีกว่านะครับว่าสเปครถที่เราเห็นอยู่นี้ณตอนนี้เรามาเดากันดีกว่านะครับว่าตอนจบของท้ายคลิปรุ่นนี้เป็นรุ่นปีอะไรนะครับคันนี้นะครับบอกก่อนนะครับผมไล่สเปคให้ฟังนะครับตัวนี้ไฟหน้าของรุ่นนี้นะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไบซีนอนนะครับด้านหน้านะครับไฟสูงไฟต่ำนะครับจะอยู่ในหลอดเดียวกันเลยนะฮะเสร็จแล้วนะครับเวลาเราปรับไฟสูงหรือไฟต่ำเนี่ยจะเป็นไฟแบบซีนอนก็คือไฟสีขาวนะครับเวลาเดินทางไกลเนี่ยมันจะช่วยให้เราส่องสว่างได้มากขึ้นนะครับและไปในพื้นที่ที่เราไม่เคยชินนะครับก็ช่วยให้เราได้รับความปลอดภัยมากขึ้นกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้านบนนี้นะส่วนด้านหน้านะครับตัวนี้นะฮะโลโก้นะฮะตัวนี้เป็นโลโก้เป็นแบบเขาเรียกว่ามีเรดาร์อยู่ด้านในตัวเรดาร์อยู่ด้านในมันช่วยอะไรได้บ้างนะครับอันนี้เป็นระบบช่วยชะลอการเบรกนะครับเวลาคุณลูกค้าขับรถไปใช่ไหมครับคันข้างหน้าเกิดเบรกและเราเหม่อนะเราไม่ได้มองทางนะครับและเราไม่ได้เบรกกำลังจะชนตูดคันข้างหน้าเนี่ยรถคันนี้จะมีเสียงสัญญาณเตือนพร้อมระบบช่วยชะลอทำงานจับ เอ บี เอส นะครับล้อทั้งสี่ล้อจะดังคืดช่วยชะลอการเบรกให้แล้วลูกค้าก็สามารถแตะเบรกได้อย่างมั่นใจเลยช่วยเสริมความปลอดภัยนะครับเวลาขับรถจริงนี่แล้วก็ช่วยให้เรารอดพ้นนะฮะในการชนด้านหน้าได้นะครับตัวนี้ก็ติดตั้งมาให้เลยสำหรับรุ่นนี้เนาะถ้าใครนึกภาพไม่ออกว่าระบบนี้ทำงานยังไงเดี๋ยวเบสขึ้นคลิปสั้นๆให้ดูนะครับอันนี้คือการทำงานของระบบช่วยชะลอการเบรกเนาะจะเป็นประมาณนี้นะครับ
เฮ้ย เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไอ้สัตว์เอ้ยข้างหลังไอ้ชนกันเอาผ่ากับอะไรไม่รู้ ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเบรกเองเมื่อกี้ เขาไม่ได้เบรกนะ
ก็จากในคลิปที่เราเห็นไปนะครับก็คือว่าผู้ขับขี่นะครับก็บอกด้วยตัวเองนะฮะว่าเขาไม่ได้เหยียบเบรกนะครับแต่ว่าระบบมันช่วยชะลอไปแล้วแล้วเขาแตะเบรกซ้ำนะครับเราก็เลยสามารถรอดพ้นในการชนรถกระบะคันข้างหน้าได้นะครับตัวนี้เรดาร์ด้านหน้ายังไม่หมดแค่ช่วยชะลอการเบรกนะเขายังมีอีกหนึ่งระบบที่มาอยู่ด้วยกันนะฮะก็คือช่วยระบบล็อกความเร็วแบบแปรผันนะฮะคือเราออกเดินทางไกลนะฮะเราไม่จำเป็นนะฮะจะต้องเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งเลยนะครับรถคันนี้สามารถเซตความเร็วที่หนึ่งร้อยนะฮะโดยที่ว่าเรามีหน้าที่แค่ประคองพวงมาลัยคันข้างหน้าวิ่งช้ากับเราแต่ก่อนถ้าเป็นระบบล็อกความเร็วแบบไม่แปรผันเนาะก็คือเราตั้งไว้หนึ่งร้อยอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ด้านหน้าเราช้ากว่าเราเราชนหมดไม่สนนะฮะแต่วันนี้รุ่นนี้นะฮะเป็นแบบแปรผันก็คือเราตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยอะไรข้างหน้านะฮะที่เราวิ่งอยู่และมันช้ากว่าเราเช่นเราตั้งมาหนึ่งร้อยเลยวิ่งมาด้วยความเร็วหนึ่งร้อยข้างหน้าเขาวิ่งอยู่หกสิบตัวนี้จะช่วยชะลอ และตามคันข้างหน้าด้วยความเร็วที่ หกสิบ เช่นกันนะครับพอรถข้างหน้าออกไปแล้วนะฮะเรดาร์ด้านหน้าอ่านว่าไม่มีรถจะพานะฮะรถคุณลูกค้าไปที่ หนึ่งร้อย ตามที่ตั้ง ระบบที่พูดมาทั้งหมดการทำงานที่พูดมาทั้งหมดลูกค้าไม่ได้เหยียบเบรกไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะครับรถมันทำงานของมันเองนะครับเขาเรียกว่าระบบล็อกความเร็วแบบแปรผันรุ่นนี้ติดตั้งมาแล้วอ่าเริ่มงงกันแล้วครับมีทั้งระบบไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับระบบช่วยชะลอการเบรกระบบล็อกความเร็วแบบแปรผันรุ่นนี้คือรุ่นอะไรนะอ่ะเราข้ามมาต่อนะฮะมาดูไฟด้านล่างทั้งสามดวงดีกว่านะครับใครที่ไม่เคยดูมาก่อนนะฮะก็ตัวนี้ครับไฟด้านหน้าทั้งสามดวงนะฮะด้านบนสุดจะเป็นไฟเลี้ยวนะฮะซ้ายขวาทำงานปกติเวลาเปิดไฟเลี้ยวเนาะไฟส่องสว่างขณะเลี้ยวอันนี้ช่วยในการที่ว่าเราเลี้ยวเข้าซอยหมู่บ้านนะฮะความเร็วไม่เกินสี่สิบกิโลเมตรปกติแล้วไฟหน้ารถทุกยี่ห้อมันจะสาดไปข้างหน้าถูกต้องไหมฮะวันนี้ถ้าเราเลี้ยวขวาความเร็วไม่เกินสี่สิบมันจะมีไฟตรงนี้สาดเพิ่มเข้ามาให้เราเห็นในมุมอับนะครับของตัวรถนะฮะว่าเอ้ยมีใครข้ามถนนหรือเปล่าน้องหมาน้องแมวหรือเด็กน้อยหรือเปล่านะครับตัวนี้เสริมความปลอดภัยให้ได้นะครับเวลาเราเลี้ยวเข้าหมู่บ้านหมู่บ้านใครมืดๆนะครับมองทางไม่ค่อยเห็นหรือว่าวันไหนฝนตกนะฮะฝนก็ตกฟิล์มก็มืดนะฮะไฟก็ไม่มีนะฮะตัวนี้เป็นระบบอีกหนึ่งระบบนะครับช่วยเสริมเข้ามาในรถ Pajero Sport นะเพื่อให้คุณลูกค้านะขับรถและเสริมความปลอดภัยนะฮะให้กับคนข้างนอกรถด้วยนะฮะอ่ะตัวนี้มีติดตั้งมาเพิ่มเติมให้และสุดท้ายนะก็คือไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะฮะนี่เลยนะอย่างที่เราเห็นด้านหน้าไกด์ให้อีกทีหนึ่งตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ ดีเซล หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับเครื่องยนต์เป็นแบบไมเวกฝาสูบเป็นอลูมิเนียมอลลอยมันช่วยอะไรมันช่วยให้ระบายความร้อนได้ดีเวลาเราเดินทางไกลนะฮะไม่ใช่แค่รังผึ้งด้านหน้าที่รถจะช่วยระบายความร้อนได้นะครับลมจากด้านนอกนะฮะฝาสูบนะครับเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญเลยนะครับที่ทำให้รถไม่เก็บความร้อนนะครับพอมันระบายความร้อนได้ดีเนี่ยเครื่องทนทานมากขึ้นนะฮะสองก็คือประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นนะฮะเพราะว่ารถไม่ทำงานหนักนะตัวนี้นะฮะถ้าใครเดาถึงช่วงนี้ออกแล้วนะฮะลองพิมพ์มาบอกนะฮะว่าเอ้ยฉันรู้ตั้งแต่นาทีที่สามแล้วว่ารุ่นนี้คือรุ่นอะไรนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างต่อดีกว่านะครับว่าจุดเด่นของรุ่นนี้มีอะไรกันครับ อ่ะตอนนี้เราอยู่กับด้านข้างนะครับก็ไล่ให้เมื่อกี้เราเห็นกระจังกับใต้กันชนด้านหน้าเป็นสีดำเงาแล้วเนาะตัวนี้ราวหลังคาหลังคาเป็นสีดำเงานะฮะตัวนี้ติดตั้งฟิล์มเซรามิกนะครับแบบสามบานหน้าหกสิบรอบคันแปดสิบนะครับแล้วก็กระสายข้างมือจับแคปล่าอันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะฮะก็สามารถช่วยในการแบบว่าลดกระจกได้เวลาไปจอดที่ตากแดดนะฮะแล้วเราขึ้นรถเรากลัวรถมันร้อนเนาะเราก็ลดกระจกไว้นะครับแล้วก็กันรอยเนี่ยมันช่วยในกรณีที่ว่าเราขึ้นรถบ่อยๆนะฮะแล้วเล็บแหวนนะฮะไปโดนกับตัวถังรถใครมีรถใช้อยู่เกินสามปีห้าปีลองสังเกตได้นะครับตรงเบ้าเวลาเปิดเนี่ยมันจะมีรอยและถ้าใครไม่ได้ติดตั้งไว้นะอันนี้เราติดตั้งให้กับคุณลูกค้านะครับก็สเปคในรุ่นนี้นะฮะล้อเป็นล้อขนาดขอบสิบแปดขนาดยางคือ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับตัวนี้มาพร้อมกับดิสเบรกหน้าหลังเลยเวลาขับขี่จริงเนี่ยช่วยในการเบรกได้อย่างมั่นใจมากขึ้นและหม้อลมเบรกเนี่ยขนาดใหญ่มากมาพร้อมกับระบบ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ทุกอย่างเราติดตั้งให้ครบนะครับตัวนี้เนาะและในทุกรุ่นของ Pajero Sport จะเป็นสเปคเดียวกันหมดเลยนะฮะอันนี้เราเห็นด้านข้างลองพิมพ์มานะตอนนี้ก็ได้นะแล้วมาดูท้ายคลิปกันดีกว่านะฮะว่าใครใครตอบผิดตอบถูกบ้างนะครับอ่ะคันนี้นะฮะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อดีกว่านะครับ มาถึงด้านหลังแล้วนะครับ ทุกคนอาจจะคิดว่าโหฉันรู้ตั้งแต่ด้านหน้าและด้านข้าง
ด้านหลังสุดท้ายนะครับสปอยเลอร์หลังนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับคิ้วมือเปิดก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับก็จะมีกันรอยฝาท้ายนะครับตัวนี้นะครับ
เวลาขึ้นลงนะฮะก็จะไม่เหยียบตัวถังรถนะฮะก็ช่วยให้ไม่ให้เป็นรอยได้นะครับ safety ได้นะครับมาพร้อมกับถาดท้ายด้วยนะครับตัวนี้เราพับเบาะแบบห้าที่นั่งได้ ข้อดีในด้านหลังของ Pajero Sport เนี่ยก็คือว่าทุกรุ่นเลยนะ อันนี้ย้ำอีกทีนึงนะฮะก็คือว่าเบาะมันสามารถพับเรียบได้ ไม่ว่าจะเป็นแถวสามแถวสองนะครับพับเรียบยาวไม่ว่าคุณจะไปขนของใหญ่ยาวแค่ไหนนะฮะอันนี้บอกได้เลยว่าคุณสามารถขนทีเดียวหมดได้เลยนะหรือว่าต้องการแบบว่าปูผ้าปูที่นอนนะฮะเลี้ยงน้องๆนะฮะเลี้ยงลูกนะฮะแล้วก็ดูจอกลางนะครับสื่อการเรียนการสอนได้ด้วยนะครับไปพร้อมกับคุณแม่เลย คุณพ่อก็ขับรถในด้านหน้าไปนะครับก็จัดให้ครบเลยนะฮะก็จุดเด่นในทุกรุ่นของ Pajero Sport ก็จะมี
ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะครับเวลาจะถอยออกเนี่ยเราจะเห็นภาพกล้องรอบคันแบบ Bird Eye View เลย
คือเห็นภาพหมดเลยนะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันภาพแบบ Bird Eye View คือแบบไหนเนาะแล้วตัวนี้ด้านหลังเซ็นเซอร์ถอยให้อีก สี่ จุดนะครับเสริมความปลอดภัยให้ด้วย นอกจากมีภาพจากกล้องแล้วนะครับ ก็ยังมีเสียงเซ็นเซอร์นะครับคอยเตือนให้อีกทีหนึ่งนะครับเผื่อว่าบางทีเราไม่ได้มองกล้องนะพนักเราเป็นคนขับที่ขับรถมาเยอะนะฮะถอยโดยไม่ต้องมองกล้อง อันนี้มีเสียงเตือนเข้ามาช่วยให้
เดี๋ยวเราไปดูภายในดีกว่านะครับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นไหนปีอะไรอะไรยังไงนะครับไปเดี๋ยวไปพาไปดูกัน
เป็นอย่างไรบ้างครับณตอนนี้นะฮะมีใครทายถูกแล้วบ้างนะครับว่ารุ่นนี้นะครับสรุปแล้วนะครับรุ่นนี้ที่เราเห็นที่เบสรีวิวไปทั้งหมดนะครับและรวมถึงสเปคที่เบสพูดไปนะฮะคือ Pajero Sport จี ที Plus สองพันยี่สิบสาม นะครับราคาคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเนื่องจากเป็นสีขาวมุกนะครับอ่ะที่เราเห็นนะครับภายนอกนะที่ผมรีวิวไปนะเหตุผลนะฮะว่าทำไมมันเป็นสีดำนะฮะหรือใครที่เห็นครั้งแรกคิดว่าเป็น Elite Edition นะฮะบอกก่อนเลยนะครับว่าเราทำการขัดและพ่นสีใหม่ให้ทั้งหมดนะครับกระจังหน้านะครับหลังคานะครับราวหลังคานะครับทุกจุดที่เป็นสีดำรวมถึงล้อด้วยนะครับเราทำการขัดและพ่นสีใหม่ให้โดยมาตรฐานโดยตรงจาก Mitsubishi นะครับเราใช้ตู้อบที่ได้มาตรฐาน เราใช้สีที่ได้มาตรฐานนะครับเบิกตรงจากมิตซูเราใช้ศูนย์สีของเราเองนะครับในการ adapt ใหม่ให้กับคุณลูกค้าทั้งหมดนะฮะยกเว้นภายในที่ว่าเราไม่สามารถทำได้จริงๆเนาะเราเลยเห็นภายในของรุ่นนี้นะครับเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับแบบ จี ที Plus สองพันยี่สิบสาม เลย แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรครับความจริงด้านหน้าสังเกตนะครับถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้เบสอยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าในโคมไฟนะฮะถ้าเป็นรุ่น Elite Edition เนี่ยมันจะเป็นสีดำณวันนี้ในโคมไฟด้านหน้ามันเป็นสีเงินทำให้เราสามารถเดารุ่นได้นะครับว่าตกลงแล้วอาจจะเป็นไม่พัดก็พรีเมียมเหตุผลที่ใครตอบรุ่นพัดถูกตั้งแต่ด้านหน้านะครับเป็นเขาว่าเขาอาจจะสังเกตนะครับว่าด้านหน้าไม่มีเซ็นเซอร์ ในรุ่นที่ไม่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าคือรุ่น Plus นะครับพรีเมียมนะฮะแล้วก็ Elite Edition จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้า ถ้าเป็นฉีดมีฉีดน้ำล้างไฟหน้าด้วยจะเป็นรุ่น Elite Edition นะครับถ้าใครสังเกตด้านหน้าดีๆนะครับผมจะไม่ได้พูดถึงระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้า จะไม่ได้พูดถึงระบบฉีดน้ำล้างไฟหน้า เพราะว่ามันไม่มีในรุ่น Plus นะครับส่วนด้านข้างนะครับถ้าใครมาตอบถูกนะครับว่าเอ้ยสุดแล้ว มันคือรุ่น Plus นะเหตุผลที่สามารถตอบถูกได้เพราะเบสไม่ได้พูดถึงในระบบเตือนเปลี่ยนเลนซ้ายขวานะครับเพราะว่ามันไม่มีอยู่ในรุ่น Pajero Sport จี ที Plus นะครับมันมีใน Premium กับ Elite นะฮะแล้วก็ด้านท้ายนะครับเรามีการติดโลโก้หลอกด้วยว่าเป็นโลโก้ Elite Edition นะฮะเพราะว่าภายนอกนะครับถ้าดูด้วยตาเปล่านะครับถ้าใครไม่ได้ศึกษาสเปครถมานะครับก็จะไม่ทราบแน่นอนนะครับว่าแต่ละรุ่นต่างกันตรงไหนนะผมก็เลยติด Elite Edition ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับมาสุดท้ายภายในของรุ่น Plus นะครับข้อโดดเด่นของรุ่น Plus นะภายในที่เบสบอกไปนะครับที่เบสชอบมากๆเลยหนึ่งมีระบบล็อกความเร็วแบบแปรผันแล้วในรุ่น สองพันยี่สิบสามนะครับสองมีระบบช่วยชะลอการเบรกแล้วในปี สองพันยี่สิบสาม ในปี สองพันยี่สิบสอง สองระบบนี้ยังไม่ถูกใส่เข้ามานะครับวันนี้ Mitsubishi ติดตั้งเข้ามาแล้ว และระบบ safety เพิ่มเติมนะฮะที่ว่ามีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะครับระบบแอร์อัตโนมัตินะครับแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับตัวนี้ติดตั้งมา Wireless Charger บางคนเข้าใจว่าในรุ่น Plus ไม่มีนะความจริง Wireless Charger ของเรามีนะฮะมีติดตั้งในทุกรุ่นรุ่น Plus ก็มีเช่นกันนะครับเกียร์อัตโนมัติแบบแปด speed ใช้เกียร์เดียวเหมือนกันหมดเลย Plus Premium Elite ขับสอง Elite ขับสี่ใช้เหมือนกันหมดนะครับระบบวันนี้เป็นระบบเบรกมือแบบไฟฟ้านะครับรุ่น Plus เราก็ติดตั้งแบบไฟฟ้าให้เบาะ ไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับฝั่งซ้ายที่ว่างโล่งอย่างนี้เป็นแบบ manual เนาะตัวนี้นะฮะก็จะเป็นแบบ manual แล้วก็จุดเด่นที่สุดแล้วสำหรับรถครอบครัว Pajero Sport เป็นรถครอบครัวจริงๆยืนยันอีกทีหนึ่งเพราะว่ามีระบบจอกลางให้สื่อการเรียนการสอนนะฮะคุณลูกค้านะครับสามารถไปกับน้องๆหนูๆได้เดินทางไกลได้เลิกเรียนกลับบ้านได้ดูด้วยกันได้นะครับสามารถเสริมความรู้ให้กับน้องๆได้นะครับสามารถได้รู้นะฮะว่าน้องชอบอะไรไม่ชอบอะไรกำลังศึกษาเกี่ยวกับอะไรอยู่นะครับความสัมพันธ์ของในครอบครัวนะครับก็จะได้เข้มแข็งและแข็งแกร่งขึ้นแน่นอนครับตัวนี้นะครับทั้งหมดก็เป็นรีวิว Pajero Sport จี ที Plus สองพันยี่สิบสามนะครับก่อนส่งมอบให้กับคุณลูกค้ากันนะครับแล้วก็ย้ำอีกทีนึงนะฮะถ้าใครชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้ไปขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.